สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็มีสูตร ยี่สิบห้า ชุด แล้วก็สูตรวิ่งบนล่างนะครับ อีกสองสูตรสามสูตรนะครับ มาให้ดูกันนะครับ มาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ <coughs> ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันนะครับ ทุกประเภทนะครับ ให้ซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรวิ่งกันเลยนะครับ สูตรวิ่งนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ งวดงวดที่แล้วนี่ครับ ได้หกกับเจ็ดนะครับ เข้าบนเข้าล่างเลยครับ งวดนี้ได้แปดกับเก้านะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ มาได้ตัวหรือสองตัวนะครับ งวดนี้ได้แปดกับเก้านะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง <coughs> สูตรล่างนะครับ สูตรล่าง งวดที่แล้ว ได้แปดกับเก้านะครับ เข้าที่เก้าครับ งวดนี้ทำได้สามกับสองนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ นี่เดินมาแล้วสามงวดนะครับ งวดที่สี่นะครับ สิบหกมิถุนายนนะครับ เอ้ยมิถุนาคมครับ ได้สามกับสองนะครับ แล้วก็ สูตรวิ่งนะครับ วิ่งบนครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ วิ่งแปดไม่เข้านะครับ งวดนี้ได้เก้านะครับ วิ่งบนอย่างเดียวนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเข้าไหมบน ถ้างวดนี้ไม่เข้านะครับ สูตรนี้ก็ จะไม่ทำแล้วนะครับ เลิกทำเรามาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ สามตัวมาได้หนึ่งถึงสองตัวนะครับ ดูการเดินนะครับ เดินดีนะครับ มีหลุดมั่งแต่ส่วนมากเดินนะครับ งวดที่แล้วได้ห้ากับหกนะครับ เข้าที่หกหลักร้อยนะครับ งวดนี้นะครับ สิบหกมีนาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับ ทำได้ สี่สามสองนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็ สูตรยี่สิบห้าชุดนะครับ ยี่สิบห้าชุด เอาชุดเก้าดูก่อนครับชุดเก้า อันนี้ชุดเก้านะครับสูตรชุดเก้ายี่สิบห้าชุดนะครับ เดอะสูตรนี้นะครับ ส่วนมากจะมาล่างนะครับ นี่ครับ มีสองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหก สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกนะครับ ของงวดสิบหกมิถุนาคมครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับ แคปไว้ดูเลยนะครับ แล้วก็มาดูสูตรใหม่ยี่สิบห้าชุดนะครับ มาดูสูตร ยี่สิบห้าชุดสูตรใหม่นะครับ ที่เดินดีนะครับเดินดีครับ เดินดีนะครับเดินสามงวดติดแล้วนะครับ ส่วนมากมาบนนะครับ งวดใหม่ งวดใหม่นะครับ สิบหกมิถุนาคมนะครับ ทำได้สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าห้าแปดห้าเก้า หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ผมฆ่าทิ้งไปครับก็เหลือแค่ยี่สิบสี่ชุดนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมารอผลออกนะครับว่าจะออกอะไรนะครับ แคปไว้ดูเลยครับ คลิปนี้ก็ ใครที่เข้ามาดูนะครับก็ ขอให้ โชคดีกันทุกคนนะครับถูกหวยวันที่สิบหกมิถุนาคมนะครับ ก็ใครที่เข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดติดตามด้วยครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เจอกันอีกที คลิปหนึ่งนะครับคลิป เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ ว่างวด สิบหก มีนาคมนะครับว่า ฟาร์มน่าจะเป็นนะครับ ที่จะออกเลขอะไรในงวดนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ขอทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ